ณ โรงฝึกดาบแห่งหนึ่งของหมู่บ้านเล็กๆ ในทะเลอีสต์บลู เด็กหนุ่มนามว่าโซโลกำลังฝึกฝนวิชาดาบของตนอย่างหนัก เพื่อที่จะเอาชนะเป้าหมายของเขาเป็นเด็กสาวที่อายุมากกว่า 2 ปี นามว่าคุอินะ ซึ่งเป็นลูกสาวของเจ้าของโรงฝึก และมีฝีมือที่เก่งกาจยิ่งกว่าผู้ใหญ่เสียอีก ทว่าไม่มีแม้สักครั้งที่โซโลจะสามารถเอาชนะคุอินะได้เลย จนกระทั่งคืนหนึ่ง โซโลได้ตัดสินใจที่จะท้าสู้กับคุอินะเป็นครั้งที่ 2001 ซึ่งพวกเขาได้ตกลงกันว่าจะใช้ดาบจริงในการต่อสู้ ซึ่งผลการต่อสู้ก็ได้ออกมาเป็นที่ประจักษ์ คุอินะยังคงเป็นฝ่ายที่ชนะไปเช่นเคย โซโลร้องไห้ออกมาด้วยความเจ็บใจที่ไม่สามารถเอาชนะคุอินะได้ ทว่ากลับโดนอีกฝ่ายสวนกลับมาว่า ฉันต่างหากล่ะที่ควรจะเจ็บใจ พ่อบอกกับฉันว่าเมื่อผู้หญิงโตขึ้นก็จะอ่อนแอกว่าผู้ชาย ผู้หญิงไม่สามารถเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกได้ น่าอิจฉาโซโลจังเลยนะ ที่ได้เกิดมาเป็นผู้ชาย โซโลได้ยินดังนั้นก็ลุกขึ้นมาต่อว่าคุอินะ ว่าเขานั้นเห็นเธอเป็นเป้าหมายมาโดยตลอด หากวันหนึ่งเขาสามารถเอาชนะเธอขึ้นมาได้ เธอก็จะมาอ้างว่าเพราะเธอเป็นผู้หญิง ไม่ใช่เพราะว่าฝีมือของเขา นับเป็นการดูถูกเขาที่สู้อุตส่าห์ฝึกฝนฝีมือของตนเองมาอย่างหนักมาโดยตลอด โซโลชวนคุอินะมาสัญญาร่วมกัน ในวันข้างหน้า ไม่เขาก็เธอจะต้องเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก ทั้งสองต่างจับมือสัญญากันด้วยรอยยิ้มและน้ำตา แต่แล้วในวันหนึ่ง คุอินะก็ได้จากไปด้วยอุบัติเหตุ โซโลร่ำไห้และได้ขอดาบของคุอินะจากพ่อของเธอ พร้อมทั้งสาบานว่าจะสร้างชื่อเสียงให้กระฉ่อน และเป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลกตามที่ได้สัญญาไว้กับคุอินะ หลายปีต่อมา โซโลได้เดินทางออกจากหมู่บ้านเพื่อที่จะตามหาผู้ชายที่เป็นนักดาบอันดับหนึ่งของโลก เพื่อที่จะได้ต่อสู้และชิงตำแหน่งนั้นมาเป็นของตน ทว่าเขากลับตามหาชายผู้นั้นไม่พบ และยังหาทางกลับไปที่หมู่บ้านไม่ได้อีกเช่นกัน เขาจึงได้จัดการพวกโจรสลัดที่มีค่าหัวเพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้อง และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของฉายานักล่าโจรสลัดโรโรโนอาโซโล